สวัสดีค่ะ สงกรานต์แล้วพี่น้องมาหาทองกลับบ้านเด้อไปเฮ็ดงานกรุงเทพเมืองนอกเมืองนาบ่มีทองกลับบ้านอายคนเด้ มาหาซื้อทอง เอ้าแล้วหมอมีไปไหนอ่ะ หายไปไหนแล้วว่าจะซื้อทองเนี่ย
สร้อยคอก็มีนะพี่ เนี่ยสร้อยคออยู่ในถาดนั้นน่ะ
อือหือสวยมาก สวยมากเลย มามี
อ้าวหมามีคือผู้งาม พี่ลองใส่ดูสิ อันนี้ก็สวย
อยากให้มามีมาเลือกต่างหูให้เนี่ยหน้าตาดี มามีมีประสบการณ์
พี่เลือกเลยตัวไหนก็สวยทั้งนั้นต่างหูไม่มีลอกไม่มีดำค่ะ
ก็นั่นแหละ
ไม่มีคัดด้วย
แต่ว่า
เลือกดูเลยค่ะ เลือกก่อนได้ก่อน ฮัลโหล
มาค่ะพี่น้องเพชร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 พลอยพลอย ทำไมไม่เห็นคุณแม่ไม่มา คุณแม่ไม่มา เดี๋ยวจะโฆษณาขายให้นะคะ ช่อง YouTube นะคะลินาเวล
ช่องไหนนะพี่
ลินาเวล
รินนาเวล YouTube คนติดตามเยอะไหม
เพิ่งได้ 5,000
โอ้ก็โอเคนะ 5,000
อยากจะได้เยอะกว่านี้อยู่อยากให้มีคนดูแหละแต่ว่า <laughs> ไม่รู้อ่ะมันแล้วแต่คน
ค่อยๆทำไปพี่ ใช่
ก็นั่นแหละ มานะคะพลอยมาจากเมืองกาญแต่แม่ค้ามาจากไหนคะอยู่ไหน
มาจากฮอลแลนด์ค่ะ
ไปฮอลแลนด์พี่น้อง
แม่ค้าไปทั่วยุโรป สวิตเซอร์แลนด์เดนมาร์ก
ไปหมดมามีมาดูต่างหูสวยให้หน่อย มามีว่าคู่ไหนสวยนี่มันไม่มาเลยเนี่ยหูล้นๆอยู่เนี่ย
เลือกให้แกหน่อย
หรือจะเอาสร้อย ไม่รู้มามีตุ้งติ้งมันจะเดี๋ยวลูกก็งับ เดี๋ยวลูกก็งับ ว่ามามี่ต้องตาดีตาถึงแม่ค้ามาจากฮอลแลนด์นะคะ มีเนื้อมีหนังเหรอคะมันห้อยอะค่ะมามี
มีเนื้อมีหนัง ไม่เอาห้อย มันก็อย่างนี้ ยังไงมั่งเนี่ย
ออกจากร้านทองมา อ๋อ
ไปเข้าไปในห่อ
เข้าไปในหอใช่ไหมไปนั่งข้างในนะ เขาก็ไอ้นั่น
ก็ยังรอ
รอนับวัน แบบพูดตรงๆเลยนะคะนับวันรอนับวัน
แล้วเราจะกินอะไรก่อน
จะกินไหมคะมามีจะกินไหม
ก่อนจะกลับก่อนจะไป
อ๋อ ก่อนจะไป ได้ค่ะอันนี้เขามีลานให้คนนั่งนะคะพี่น้อง คนนั่งนะคะแล้วก็ข้างนอกนะคะส่วนมากเขาจะชอบนั่งกันข้างนอกนะจ๊ะ ก็ เข้าก็ได้ค่ะตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ถึงนู่นเลยนะคะเดี๋ยวไปเข้าข้างหน้าตรงที่มันมีทางให้เข้าดีกว่าเนาะ ก็ คนเยอะนะคะ ก็กำลังมานะคะหลั่งไหลมานะคะข้างในไม่รู้มีอะไรการแสดงอะไรหรือเปล่า งานมันไม่กว้างเนาะเราก็เลยเห็นอีตาคนนั้นน่ะบ่อยมากเลยแกก็มานั่งไงนะอีตาคนที่ให้เส้นสร้อยให้เงินนะ <laughs> บาทหนึ่ง
เขาบอกคนขายผัก
2 อัน 45เนี่ยไอเนี่ย 23 2 อัน 45มันมืดนะคะ มันมีในหอมันมืดมันไม่เปิดไฟ
เข้าไปดูก่อนว่ามันมีอะไร
อ๋อ เดี๋ยวถอดแว่นก่อน <laughs> อ๋อมันก็สว่างอยู่เขามาขายเครื่องดื่ม อ๋อ
ไม่มีอะไรเลย
เขาจะมีการแสดงนะคะ นี่เนาะเขาก็จะมีดนตรี ข้างนอกของกินก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเค
ร้านขายผักก็มีตรงไหน
ก็มีตรงนี้แล้วก็ของเขยลาวนั่นแหละว่า
ก็บอกตรงไหนไม่รู้มีหน่อไม้กิโลละ10หน่อไม้สด
ก็ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่เขาบอกมากิน
ข้างในเหรอ เหรอคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดินมียาดมยาลมยาหม่องด้วยค่ะพี่น้องค่ะมียางหนังกระติกด้วยค่ะมีถุงกันร้อนด้วยนะคะ มีแต่ปลาทูไหมคะ ปลาทูลูกชิ้นนะคะ15
ลูกชิ้นจัมโบ้
ใช่น่าทานมากเลย15เองหมอมี
น่าซื้อ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวซื้อไหมซื้อเนาะเดี๋ยวค่อยมาซื้อ เดี๋ยวค่อยมาซื้อ จ้าเขาขายไอ้นั่นอยู่ น่าจะร้านนู้นไหมคะหมอมี อยู่ข้างนอกอะค่ะ
มีอีกเหรอ
ไม่รู้สิและตรงนั้นเขาขายไหม ก็เดินอ้อมอีกนะคะ
มีไก่แดงด้วยไก่
เดิน ไม่รู้จักเลยอะ
นี่ไก่ย่างไก่แดง
อ๋อใส่สีใช่ไหมคะ
ไก่สี
มันจะเป็นเหมือนหมูแดงใช่ไหม ไหนใครบอกว่าเขาขายอยู่ไหนคะ ไหนคนที่บอกมามีไหนตามไปดูหน้าคนที่บอก
ไม่เจ้าของร้านเขยลาว
อ๋อ มันไม่มีอีกแล้วนี่ร้านผัก ไม่มีตรงนั้นก็หมดแล้วอ่ะ สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ ฮะ ตรงนี้เหรอของยายพร
ร้านเนี้ย
ได้
มีหมูปิ้งด้วย
ได้ค่ะ
เขาตำส้มตำ
บ้านไทยน่าจะอร่อยอยู่ คนเยอะ ทานอันเดียวกันนั่นแหละค่ะทานแบบเดียวกันไปเลยมามี เนาะ เราก็จะสั่ง ฮัลโหล ข้าวเหนียวห่อละ3หมูปิ้งไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ3ค่ะ
3 ไม้ 5หมูปิ้ง <laughs> หมูปิ้งไม้ละ3
หมูปิ้งไม้ละ3นะคะพอดีพี่เขาบอกราคา
โอเค ไม้ละ3จัดเลยค่ะเขามีนั่นอีกเอาเลยไม่มีปัญหานี่ไงหมูสะเต๊ะ มี3ไม้ละ3นั่นน่ะเขาเขียนว่าหมูสะเต๊ะ ข้างหลัง มันนี่จะกินอะไรกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า ก๋วยเตี๋ยว
เท่าไหร่คะ 600
อะไรง่ายๆง่ายๆแบบนี้ไม่ชอบ
แล้วแต่
มันมีจะเอาหน่อไม้ใช่ไหมเราไปดูที่เขยลาวไหมล่ะ ไปดูก่อน
เอาค่ะหวานดีค่ะ
เดี๋ยวเลือกให้ถูก
หน่อไม้
เลือกเอาเลยค่ะ
คือบอกปอกมาขายเลยจ้ะ
โอ้ยผมมีเวลาปอกค่ะปอกมามันเหี่ยว ต้นตายต้นกัน
หน่อไม้มาจากไสค่ะ
มาจากอิตาลีค่ะ
หน่อไม้อิตาลี
กุ้งกับมีปูกับมีเด้อปูน้อยกับมีปูใหญ่กับมีมันห่อนเลยบ่ดึงออกไป
เอากิโลเดียว อือ
นี่ค่ะปูสด
ป้า ปูอิตาลี นี่ได้มันก็จะยาวหน่อยนึง จะเหลือยาวโลนึงเนี่ยน่าจะโลแล้วค่ะ เอาสั่งเบิ้งนะยาย กิโลนึงหรือเปล่า ยังไม่ถึง
ก็ใช้เจ้าถุงน้อง เอาไปลองชิมดู
นะคะ จะชิมวันไหนคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนใจจะกลับมาซื้ออีกก็ได้
เปลี่ยนใจละ
ปูนึ่งค่ะพี่น้อง
ให้เขาดู
ป้า เขาพากันวุ่นวายเลยค่ะแม่ค้าไม่ได้มองเราเลย อันนี้ก็ส้มตำนะคะ อันนี้ก็ส้มตำนะคะมาจากไหน เอามาแม่ มาแม่
จ้าเดี๋ยวสั่งให้
สั่งเบิ่งพ่อเครื่องโลไป ถึงครึ่งโลยัง <laughs> ถึงครึ่งโลยัง
ถึงแล้ว
ค่อยก็เว่าไปจังซั่นล่ะ
โลนึงบุญยาย
โลหนึ่งจักบาทนี่กิ
10 บาทค่ะ
โลหนึ่งพอดีใช่ไหม
กิโล10ค่ะกิโลหนึ่งพอดีเอื่อย ขอบคุณค่ะ
สงสัยเขาเอาไม้คัดตรงนั้นไว้แล้วช่างเท่าไหร่ก็กิโลหนึ่ง
ว่าบาคอย ว่าบาคอยหลาย มีเด้อปูกุ้งมีหมดค่ะปู
ค่ะ มีปูสดกุ้งสด ไม่รู้กินก๋วยเตี๋ยวไป ง่ายๆอะค่ะ มันไม่ก็ไม่ชอบหรอ มันยังต่อหัวค่ำอยู่เลย
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็แล้วกัน
มัน หัวค่ำ ไม่รู้เลยค่ะ คนก็ค่อนข้างจะเยอะนะดนตรียังไม่มานะคะ ก็มี
ชอบเจ็ด
นะ
จะเอาไปทำ
หอมขนมข้าวปิ้งเหรอข้าวเหนียวปิ้ง หอมหอ หวานๆเหมือนข้าวเหนียวปิ้ง ก็มายืนกินแบบเนี้ยค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาขอเขานั่งตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ที่ลงรถ
อ๋อ ได้ นี่ไงหมอมีเชื่อไหมล่ะข้าวเหนียวปิ้ง หอมมากเลยอ่ะ
ปิ้งย่าง
ปิ้งย่างทอด ยำแซ่บยำวุ้นเส้น ตรงเนี้ยมัมมี่มาดู คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคน ไม่น่าแปลกใจนะคะ ว่าทำไมฝรั่งถึงมาชอบเที่ยวเดินงานไทยนะฮะ ก็15 บาท <laughs>
Noodle ราคาเท่าไหร่
15เนี่ยค่ะ
15
อ่าฮะ อยาก15นะคะ ก็จะมีหมูมีไก่มีเนื้อนะคะ แล้วก็เจนะคะ พี่น้อง
Chào các bạn Thái Lan nhá.
เจ้าลาน กับเมิน <laughs> กับเมิน 15 บาทผัดไทย <laughs>
กินก๋วยเตี๋ยว
โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ ไปได้มาไหม มาเราก็มองนะคะ เมื่อกี้คนเวียดนามนะคะ เขาก็เจ้าหลานเรานะคะ เราก็กลับเจ้าหลานเขากลับไปนะคะ <laughs> ตรงนี้ใช่ไหม เนาะ เอามีการฝากของให้พร้อมตอน อันซ้ำเท่าใดคะ
10 บาทจ้าเป็น12ค่ะประกันด้วยสนใจมาก
อะไรนะ เอาก๋วยเตี๋ยวแหม อะไรนะ ว่าวพีชบ่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวจ้าได้จ้าได้จ้า
<laughs> อันนั้นซ้ำเท่าใดก็
ชามละ12ประกันด้วย
ประกันอ๋อประกันถ้วย
จ้า
ชามละ10ประกันถ้วย12มามีเส้นอะไรคะ
มีแต่เส้นเล็กจ้ะ
เส้นเล็ก
เส้นเล็กอ๋อเล็กกับเล็ก
ลูกชิ้น
เนื้อเปื่อย
I know it's hard.
ชาม12นะคะ
Put one foot in front of the other.
สองชาม 20
เขาเอาประกันไว้นั่นนะเดี๋ยวชามมาคืนก็
ประกันชาม ได้ ตังค์
Where do we start?
ให้มามีเลี้ยง
เหรอคะ
You can discover a million
ขอบคุณค่ะ
Here in
กินข้าวเสร็จแล้วค่อยไปบ้านใช่ไหมคะ
I know you're scared. Take my hand
อ้าวฮานี่
we'll make a
เราซื้อลูกชิ้นไว้เลยไหม
We've got to fight to find a way.
ตกเอา
Dare to fall to find out what to say.
โอเค
ชามเดียวเหรอคะ
สองค่ะพี่น้อง
No more hate.
สองนะคะพี่น้อง
Just admit that you're just
อันนี้
อันนี้ให้ดู อันนี้ให้ดูนะคะนี่ค่าก๋วยเตี๋ยว
Time to let go of all your
เรา จ่ายนะคะไม่ใช่เราไม่จ่าย
fears and pride.
นี่ สองชามนะ
Stand up beside me,
มัน
don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
เดี๋ยวจะมาเอาลูกชิ้นกับแม่ค้าอยู่เด้อ
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ตักก่อน ตักก่อนแซ่บๆให้เด้อถ้าสิได้มาเอาใหม่
Let's come together, lift your spirit for the cause.
<laughs> น้ำส้ม
We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream.
Nudelsuppe 10 Euro. Nudelsuppe.
So, bitte schön.
Dankeschön ค่ะ ประเดี๋ยวจะมาลูกชิ้นถ้ามันอร่อย ถ้ามันบ่แซ่บบ่มาเอาเด้อ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวย
ช้อนยาวช้อนสั้น
เอาช้อนสั้นดีกว่ามั้ง
ช้อนสั้นมันเป็นแบบ กินไม่สบาย
อย่าว่าเลยหมามีอยู่บ้านเขาแย่งกันที่บ้าน เนี่ยสองผัวเมียแย่งช้อนกัน อันนี้คือบ่วงนะคะ เวลาห่อข้าวนะคะ คุณสามีจะชอบใช้บ่วงนะคะ
No more hate. Just admit
ไปนั่งข้างในก็ได้ค่ะมืดดี
just
แล้วเราก็ไปนะคะ
Let go of all your
ไม่เป็นไรค่ะ
fears and pride.
หรือว่าจะชิมก่อน
Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place
อันนี้คือ อาหาร
if we can just find a way.
อร่อยที่สุดในโลก
Then we can live a better day.
ขาดอะไร
Then we can live a better day.
ชิมก่อนปรุงนะคะ
Then we can live a better day.
มันไม่เปรี้ยว
Then we can live a better day.
ใส่ไปสองทัพพีแล้วค่ะ เป็นคนชอบทานเปรี้ยวค่ะ ไป
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
ข้าง ในค่ะ เดี๋ยวไปนั่ง ข้างในนะคะ แล้วไปดูวิดีโอค่ะ
Let's come together, lift your spirit for the cause.
อาจารย์ ไปค่ะ
We should be equal, should be living free.
ทานด้วยกันนะคะ ทานด้วยกันนะคะฝรั่งทาน
All together, one and all.
ฝรั่งก็ทานหมก หน่อไม้พี่น้อง
All together, one and all.
เมื่อ กี้เห็นเขาทานหมกหน่อไม้
All together, one and all.
เข้ามาค่ะ
Let's live
นั่นเห็นไหม
a better day.